ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับ Secret Cube แล้วก็ Mushroom Cube นะครับ ก็เป็นแค่แบบเฉยๆเนาะสำหรับวิธีการรับราชการเข้ามาแบบ Find the Cube แล้วก็ให้ตามผมมาเลย อันนี้จะเป็นตัวของ Mushroom Cube ก่อนเนาะ ก็เมื่อมาถึงตรงนี้ก็ให้กระโดดลงไปในแผ่นสีนี้ แล้วก็กดโค้ดตามผมเลย อ่า ฟ้า ม่วง ชมพู ชมพูอ่อน แล้วก็ส้มนะครับ ก็จะมีเสียงอะไรมาไม่รู้เนาะ เป็นเสียงแบบเหมือนมาริโออะประมาณนั้นแหละเออ ก็จะมีนี่นะครับ Mushroom Cube ก็เก็บได้เลย เนี่ยก็จะได้นะครับสำหรับ Mushroom Cube เนาะ ต่อไปไปดูวิธีการรับ Secret Cube ก่อนเลย ก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาเหมือนเดิม โอเค ตัวนี้ก็ให้กระโดดนะครับ ทุกคนเห็นไหมจะมีแผ่นสีดำใสๆนิดๆ อ่ะโอเค แล้วก็ทุกคนนะครับต้องกด Shift Lock นะ แล้วก็ทำการเลื่อนตัวนะครับ คือมันจะมีกำแพงด้านหน้า เออเราคุณต้องแบบทุกคนนะครับต้องเลื่อนตัวนะครับ เนี่ยกด Shift Lock แล้วก็เลื่อนตัวมา โอเค ประมาณนี้แหละ ก็จะเจอ Secret Cube ละ นี่นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเสริมด้วยเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ ไอวิธีการเลื่อนตัวเมื่อกี้ค่อนข้างยากหน่อยเนาะ ผมทำเป็นชั่วโมงเลย เอ้ย ไม่ใช่ชั่วโมง เป็นแบบเป็นหลายนาทีอยู่